เรื่องแรกนะครับอย่างที่บอกนะครับวันนี้ท่านก็นะฮะเป็นประธานแล้วก็เข้าร่วมงาน
อืม
วันสตรีสากลนั่นเองครับพลตำรวจเอก สุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานมอบโล่เชิดชูเกียรติชูพลังสตรีร่วมแก้ปัญหาการค้ามนุษย์หวังปลดล็อกกีดกันทางการค้าถาวรเนื่องในวันสตรีสากลครับ ไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยนี่นะครับชื่องานของเขาพลังสตรีขับเคลื่อนประเทศไทยก้าวหน้านั่นเองครับพลตำรวจเอก สุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองผบ.ตร.เนี่ยครับวันนี้ก็ยืน center นะครับยืนกลางเพราะว่าเป็นประธานของงานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านเป็นประธานในการมอบโล่เชิดชูเกียรติให้กับสตรีที่มีผลการปฏิบัติงานช่วยเหลือเด็กสตรีและงานจราจรเนื่องในวันสตรีสากลหรือว่า
ค่ะ
International Women's Day ซึ่งนะฮะทุกวันที่ 8 มีนาคมของทุกปีก็จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในวันสตรีสากลนั่นเองครับเพื่อให้ประชาชนรู้จักและเห็นความสำคัญของวันสตรีสากลและยังมีการประกาศเกียรติคุณสตรีดีเด่นประจำปีเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สร้างประโยชน์ในทุกสาขาอาชีพด้วยซึ่งมีการคัดเลือกสุขภาพสตรีที่ได้รับรางวัล 3 สาขานะครับจำนวน 31 ท่านทั้งข้าราชการตำรวจและผู้ปฏิบัติงานในองค์กรนอกภาครัฐหรือว่า NGOs นะครับอย่างเช่นนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีท่านก็ได้รับรางวัลนะครับแต่ว่าวันนี้คาดว่าท่านน่าจะติดภารกิจก็เลยส่งตัวแทนมารับโล่รางวัลแทนนั่นเองครับก็แสดงความยินดีกับทั้งคุณปวีณานะครับแล้วก็รวมไปถึงทุกๆท่านนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สุภาพสตรีรวมทั้งหมด 31 ท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้นั่นเองครับ พลตำรวจเอก สุรเชษฐ์ระบุต่อนะครับว่างานในวันนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการยกย่องสตรีที่ทำประโยชน์ต่อสังคมส่วนการคัดเลือกก็มีการคัดเลือกโดยคณะกรรมการทุกท่านซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่มีการจัดงานขึ้นเพื่อเป็นการมอบรางวัลให้กับสตรีที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นด้านงานจราจรที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการลดสถิติการเสียชีวิตให้ต่ำลงในรอบ 12 ปีและก็ช่วยให้ประชาชนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนั่นเองครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจตำรวจทั้งประเทศการปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศเด็กสตรีมีการช่วยเหลือเหยื่อมากขึ้นกว่าปีที่แล้วด้วยรวมถึงการจับกุมผู้กระทำความผิดได้สูงถึง
ค่ะ
90% นะครับและหลังจากนี้ก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี แล้วก็ฝากไปถึงหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรทุกที่ถึงบุคลากรที่ได้รับรางวัลหากพวกเขานะครับกลับไปปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้ยกย่องเป็นบุคคลแบบอย่างช่วง 3 ปีที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับเป็นผลทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกาปรับระดับ TIP Report หรือว่า Tier นี่นะครับจาก 2.5 ขยับขึ้นมาเป็นระดับ 2 ก็คืออันดับเนี่ยดีขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ในปีนี้ประเทศไทยก็มีโอกาสที่จะก้าวเข้าสู่หลัก
ค่ะ
tier 1คือตอนนี้อยู่ที่ tier 2นะครับแต่อาจจะขยับอย่างเช่นอาจจะมาที่
อืม
1.5 ก่อนหรือเปล่าแล้วก็ค่อยขยับขึ้นมาที่ tier 1เดี๋ยวคงจะต้องรอลุ้นกันนะครับซึ่งสถิติตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วแต่ยืนยันนะครับว่าทุกปีจะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ
ก็วันนี้ก็เป็นปีแรกนะครับนะที่ ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัวนะครับหรือว่าศูนย์อำนวยการต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับนะได้มีการ มอบรางวัลนะครับให้กับ สตรีผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นนะครับนะก็จะมี3ส่วนวันนี้ก็คือในเรื่องของงานจราจรตำรวจเนี่ยก็เป็นงานหนึ่งสร้างภาพลักษณ์ภาพบวกให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะลบภาพลบนะครับให้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะมากได้นะครับยอมรับว่าอาจจะมีภาพลบอยู่ในขณะนี้นะฮะแต่ว่าผมเองเนี่ยนะผู้รับผิดชอบกำกับดูแลงานจราจรทั้งประเทศนะครับนะก็จะต้องใช้ บุคลากรเหล่านี้นะครับในการขับเคลื่อนนะเพื่อจะสร้างภาพบวกให้กับองค์กรนะลดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุดนะปีนี้เราจะเห็นได้เป็น งานที่จับต้องได้ก็คือว่า ในปีนี้นะครับ วุฒิสภาเนี่ยชื่นชมนะครับว่าในปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกในรอบ 12 ปีนะฮะที่มีการลด สถิติการตายได้ ไม่เกิน 300 นะครับนะได้ต่ำกว่า 300 ในรอบ 12 ปีที่ผ่านมานะครับนะเพราะฉะนั้น ปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่เราสามารถช่วยลดการตายนะช่วยให้ประชาชนเนี่ยเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยลดตัวเลขการตายได้ต่ำกว่า 300 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องตำรวจทั้งประเทศนะครับนะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการปราบปรามการต่อต้านการปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศของเด็ก สตรีต่างๆนะครับ นะวันนี้หลังจากที่ผมได้เดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกานะครับกรุงวอชิงตันดีซีนะครับสิ่งแรกเนี่ยนะที่ท่านเอกอัครทูตนะ ด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับนะและการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กนะรวมถึง ท่านวุฒิสมาชิกนะได้กล่าวชื่นชมประเทศไทยนะครับก็คือการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจนะ ที่เพิ่มสูงขึ้นการพิสูจน์ตัวตนการช่วยเหลือเหยื่อ ก็คือเอาเด็ก กลับบ้าน ที่มากขึ้น กว่าปีที่แล้วถึง 90% นะการขยายผลจับกุม ผู้ที่ล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กนะครับนะมากถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเหล่านี้เป็นสถิติที่รัฐบาลสหรัฐให้ความสนใจนะครับนะแล้วผมก็มองว่านะครับนะ ขณะนี้ tier เราอยู่ที่ tier 2นะเรา ต่อสู้กันมาหลังจากที่เรา ตกติดกับดัก tier 2.5 watchlist เนี่ยถึง 4 ปีเต็ม เพราะฉะนั้นวันนี้เรา มาเป็น tier 2แล้วนะในห่วงปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นผมเองเชื่อมั่นนะครับว่าในปีนี้ประเทศไทยเรามีโอกาสจะก้าวไปถึง tier 1นะหรืออย่าง เต็มที่นะครับอาจจะขยับมาเป็น tier 2เตรียมขึ้น tier 1นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยนะแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับประชาชนคนไทย ที่สามารถส่งออกสินค้า ไปยังตลาดสหรัฐนะครับ สินค้าเครื่องนุ่งห่มภาคประมงการเกษตรนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการเพื่อจะให้ บริษัทคนไทยแรงงานคนไทยมีที่ยืน สามารถส่งสินค้าออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศได้ เราอย่าลืมนะครับว่า ถ้าเมื่อไหร่ tier ตกลงมานะครับ ทันทีที่กระทบก็คือกระทบต่อคนไทยทั้งประเทศนะการส่งออกการกีดกันทางการค้าต่างๆนะก็จะมีเกิดขึ้นนะความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจภาพลักษณ์ประเทศไทยในเรื่องของการใช้แรงงานเด็กการใช้แรงงานการค้ามนุษย์ต่างๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้จากคำพูดแค่นี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ารัฐบาลสหรัฐมองภาพลักษณ์ประเทศไทยในเรื่องของการ ปราบปรามการค้ามนุษย์การใช้แรงงานเด็กในภาคเกษตรภาคประมงนะเครื่องนุ่งห่มต่างๆเนี่ย เป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นเราช่วยให้คนไทยบริษัทคนไทยมีที่ยืนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำงานร่วมกันกับ NGO นะครับกับเครือข่ายภาคประชาชนทั้งหมด จะเห็นได้ว่าเราเหนียวแน่นมาก และผมก็ต้องเรียนว่าการเชิดชูวันนี้เป็นการยกย่องสตรีนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าวันที่ 8 มีนาคมเนี่ยเป็นวันสตรีสากล แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือการลงรายละเอียดในการยกย่องเชิดชูการคัดเลือกนะอย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็เป็นธรรมนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นได้ว่า ท่านจะเห็นนะครับว่าวันนี้เรามีสารวัตรจราจรเมืองภูเก็ตเป็นผู้หญิงแล้ว เรามีรองสป เมืองใหญ่เป็นผู้หญิง เรามีสารวัตรสอบสวนเป็นผู้หญิงนะครับเป็นสิ่งบ่งบอกว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเฉพาะศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวนะครับเรายกย่องเชิดชูผู้หญิงนะให้มีความเท่าเทียมกัน ขจัดการแบ่งแยกในเรื่องของเพศนะครับ แล้วก็ในปีนี้นะครับเป็นปีแรกที่เรามีการจัด งานอย่างนี้ขึ้น และผมยืนยันว่าทุกปีนะครับเราจะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เราจะไม่ทำแบบนำร่อง เพราะว่าถ้านำร่องเมื่อไหร่แล้ว ตามร่องมันจะไม่เกิดนะครับนะมันจะมีแต่นำร่องอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับผู้ปฏิบัติงาน